คำถามที่ว่าควรทานอาหารเช้าหรือไม่นั้น คำตอบคือควรเป็นเช่นไร เราจะมาฟังข้อมูลไปพร้อมๆกัน ความสำคัญของอาหารเช้า อาหารเช้าเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นหลักการใดๆก็ล้วนสนับสนุนความสำคัญของมื้อนี้ทั้งสิ้น ลักษณะอาหารเช้าที่เหมาะสมและเวลาที่ควรทาน หนึ่ง หลักวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน ลักษณะอาหารควรเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่นข้าวกล้องขนมปังโฮลวีต โปรตีน เช่นไข่นมถั่ว และไขมันที่ดีต่อสุขภาพ เช่น อะโวคาโด น้ำมันมะกอก รวมถึงวิตามินและแร่ธาตุจากผักและผลไม้ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง ไขมันทรานส์ และแป้งขัดขาว เวลา ควรทานอาหารเช้าภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังตื่นนอนเพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญ และช่วยควบคุมน้ำหนัก